เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวใหญ่เลยเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ย เอาละ
โอ้ย โอ้ย
อือ
ใหญ่แน่
อะไรปลดแล้วอ่ะ ยัง
ยังยัง
ปลดจ้ะ
มาทางนี้ทางนี้
ปลด
เอาพี่นุ่มลบลบลบ
โอ้ย โอ้ยตัวใหญ่ครับโอ้โห อ้าว เฮ้ย ปลาตัวใหญ่แล้วครับตัวนี้ โทษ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 
ตัวเลยเลยครับตัวนี้
ตอนนี้ทีมงานเรากำลังจะลงเรือนะครับขนสัมภาระขึ้นเรือแล้วนะครับ นี่ก็ดูคึกคักหน่อยนะครับสภาพอากาศดีมากเลยครับอันนี้
อ๋ออันนี้มันก็มีมันเหมือนกันเนี่ย ลาก ลากยาวเนี่ย
เต็มเลย ใกล้ถึงที่หมายแล้วครับตอนนี้อีกประมาณกี่ไมล์ครับ อีกสามไมล์ทะเล
ครับผม
วันนี้เดินทางโดยไต๋วุฒินะครับ
ฮะ น่าจะเกือบกับสองชั่วโมงได้แล้วมั้ง อ่า
ได้เลยฮะนี่เรือใส่มวลเรียบร้อย
เออ อืม มันจะไม่ติดเรือละ <laughs> ไม่ยาวประมาณห้าสิบเซน ครับ
อ่าจิกตัวแรกมาแล้วเว้ย
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เมื่อกี้มันจะกินไปทีนึงแล้ว
ลุ้นครับลุ้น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 
น่าจะอินทรี ปลา ติดตังเปล่า
ไม่ใช่ครับ
วิ่งด้วย
แหมพูดซะหมดหมดเลยหมดกำลังใจเลย
น่าจะอินทรี
ทำไมมันไม่ค่อยวิ่งสวัสดิ์เหวียนเลย ไม่ใช่อินทรีแหละ
เหรอ
ถ้าอินทรีมันต้องวิ่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เออทำไมมันไม่วิ่งเลยวะ
เออ
ไปติดอะไรเปล่าวะเนี่ย
มันเกี่ยวหางม้าเปล่า
น่าจะเกี่ยวคาง
อ้าว
อ่ะ
เข้ารูไปแล้วหรือเปล่า ขึ้นมาฮะ
เฮ้ย
ขึ้น
ขึ้นอยู่นั่นเนี่ย
ไม่ไม่ใช่อินทรีหรอก
ซากอยู่ตรงนู้น ดิ้นไหม
ปลา
หืม
เนี่ยมาแล้วเงินเงิน
มันดิ้นไหม
ใช่เปล่า
เห็นแล้ว
นี่ไง
อินทรีปะ
เชือก
เชือกเหรอเนี่ยเชือกจริงด้วย บ้าเอ้ย
เชือกจริงๆด้วยพี่เชือกยาวเว้ยเลย
โอ้ย
ไม้แรก
เอามาแต่ไหนอ่ะอ๋อ
เฮ้ยลบคลิปลบคลิป
โอ้ย
ลงมาล่างเลย
นี่นี่นี่
เอาขอเขียว
ตีตากตากไว้
ตากเหรอ
สายเอ็นเหรอ
เอาย่างผมปล่อยเหยื่อย่าง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้มปลา
โอ้ยตัวใหญ่เลย
อินซี อินซี
เฮ้ยปลาอินทรีใช่ไหม
ยาวมาก เอาสาก
ไอ้สากเหรอ
ไปตาม
กินลูกปลาตากเนี่ย
เฮ้ยใช่ดิวิ่งย้อนเปล่า
ถ้าสายดิ่งอ่ะถ้าสายดิ่งใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เฮ้ยเล้ง
ไอ้เล้ง
ไอ้เล้งมันจะกระโดด
ไอ้เล้งเนี่ยตัวขโมยเหยื่อ
อยู่ด้วย
เฮ้ยอินซีอินซี
โอ้ยอินซีแวนอินซีแวนเฮ้ยอย่างนี้ต้อง crash crash อินซีแวนต้อง crash อินซีแวน big big big
พอพอใส่ตะกั่ว พอใส่ตะกั่วแล้วอินทรีมันไล่ทันไง
ใช่
อืม
ติดนิดเดียวพ่อเอาสวิงหน่อยติดนิดเดียว
เหมือนเหมือนเหมือนตกไอ้นี่แล้วกันเราตกเอาเอาเอาเหยื่อ
อินซีแวนอินซีแวนตัวแรกครับ
อันนี้ปลาอินทรีตัวแรก
โอ้
โอ้ย
ไปทำปลาเค็ม หรือไอ้วาซาบิดิเอ้ย
ไม่ยอมสวยจิ๊กนะตัวขนาดนี้
เนี่ยมันไม่ยอมสวยจิ๊กไม่รู้เป็นไร
จริงๆตัวหนาเนี้ย
ใหญ่นะ
จิ๊กกำลัง
ใช่มันกำลัง
กินจิ๊กเลยอ่ะ
กำลังดีเลยนะ
เนี่ยลูกคอกมันมาใหม่แม่มันขึ้นมาหมด
อืม
แม่แม่มันไต่เอามาหมดแล้วไม่เห็นเหรอ
ใจใจไม่ได้ตกปลาด้วยนักตัวเลย
ไอ้แฮชนี่นะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เออเชื่อเปล่าเนี่ย
เฮ้อเซตเดิมเหรอ
ได้ครับได้เกี่ยวขึ้นมา ฮะไม่อะมันหนักเกินไป โอ้ยเลิกแล้วอย่างเงี้ย
ฮะ
เชือก
เชือก
หนัก
เอาเอาแล้วเอาเอาเอา เอา
เชือกเหรอ
มันอยู่ได้ได้ได้อยู่แล้ว
เชือกพี่เชือก
หนักอึ้งเลยอ่ะ
แต่ว่าเชือกเชือกเส้นเดียวกันนะ
ไม่ใช่มัน
ไม่ใช่ใช่ไหมพี่
มันมีของอะไรอยู่หนักๆอยู่
เออ
อ๋อ
คนถ่ายแล้วกันอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ย
ใหญ่เลยเนี่ย
เอาละ
โอ้
เซ็งเลย
โอ้ย
อือ
ใหญ่แน่
พี่พี่มา อะไรปลดแล้วอ่ะยัง
ยังยัง
ปลดจัง
เอามาทางนี้ทางนี้
เอาพี่นุ่มลบลบลบเอาลบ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 
ขาด
ขาด
โอ้โหโคตรเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ขาดดิ
อันนี้ของผม
น่าจะน่าจะบาดขอบเรือขาดมันก้มเกินพี่พี่จริงพี่ต้องยื่นคันอีกเนี่ยขาดตรงนี้
ชุบชุบตัวใหญ่ไหมมันจะตัวใหญ่อยู่นะโอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ปลาอะไรพี่
ปาน เฮ้ยมาแล้ว
โอ้ โลได้อยู่นะเนี่ยเป็นโลอยู่ สุดยอดเลย
ไหนพี่บนนั่นไง ไหนโลเนี่ย
โลละ
ล็อก
สองขีดสองขีด
เป็นเล่นเอาวัดกัน
เอ้าบ่าวเพชร
ผมเอาโลนึง
บ่าวเพชรก็กินแล้วบ่าวเพชรเอ้า
ตาช่างไว้น่ะตาช่างไว้
มีมีมี
อะไรฮะ
แต่
ดึงแรงไหมเพื่อน
น่าจะเป็นข้างกะเพรานะ
เหรอ ไอ้ตรงนี้มันเป็นดงมันเลยใช่ไหม
น่าจะเป็นดงมันนั่นมาแล้ว
ตัวเดิม
เอ้ยอะไรนะข้างกะเพรา
อะไร
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อะไร
เอ๊ะต้องไปเอาตาช่างมาวัดเลยไหม ไม่เป็นไรดูตัวต่อไปก็ได้
อันนี้ได้ห้าตัวแล้วมั้งเนี่ย
ตาช่างอยู่ใน
ดีป่ะ
ในกระเป๋าเหลือง
ตัวนี้น้ำหนักที่ครึ่งโลนะครับห้าขีดเห็นไหมครับ
ครึ่งโล
โอใช่ไหม
เอาเร็วปลาข้าง
ฝีมือพี่หนุ่มมาแล้วเช้านี้ตัวแรกของเช้านี้
ตัวแรกเลยครับ
เอาปลามาโชว์หน่อย
มันพันว่ะต้อง อุ้ย
ยอดเลยเยี่ยมหมาน
เดี๋ยวขยับไป
เช้านี้นะครับได้เยอะอยู่นะ
ว่าจะย้ายเหรอ
โอ้กินลึกเนี่ย
หมายข้างกะเพราเลยหมายนั้น
อ่าเยี่ยมเลยอ่ะ
เลยหมายเราใช่ไหม
จมเต็มมา
สองขีดได้อยู่เลยนะ
มิดเลยนะ
มิดเลย
ได้กี่ตัวแล้วเนี่ยหกเจ็ดตัวแล้วเนี่ย
เขียวฟางใช่ป่าวะ
พละ
อินซี
อินซี
โอ้ย
ศรัทธาพี่น้องศรัทธา ศรัทธาต้องมา เชื่อผมดิ
โลได้อยู่นะเนี่ย
มันไปโดนตัวหรือเปล่า
โลได้อยู่นะเนี่ย
เออผมอันนี้ตัวใหญ่นะ
สุดยอดเลย
ใต้ค้าง
งานผลงาน
ระวังจับเลย
ผลงานผลงานเจ้าของปลา สุดยอดสุดยอด
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูป
ยอดครับถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายยัง
เนี่ยเขาถ่าย
ถ่ายในวิดีโอแล้วเนี่ย
ถ่ายเป็นภาพนี่กัน
โอ้โห บอกแล้วว่าศรัทธา
ขานะครับ
ไม่ไม่ไม่
ปลาเพชรกำลังเยอะนะฮะต้องทายแล้วปลาอะไรครับพี่เออ เออ อืม โอ้โห เราได้ปลาได้ปลาเดิมนะฮะปลาปลา
ปลาอะไรพี่
เออ
ชื่อปลา
เออ
ข้างกะเพราข้าวกะเพรา
อ๋อ เออนี่ถามตัวแล้วนะเนี่ย เฮ้ยนี่ได้ตัวที่สี่แล้วนะฮะเนี่ย โอ้ โอ้โหล่อจากปลานี้เลย
ไม่น่าโชว์เลย
โอ้โหมันกินลึกนะเนี่ย
ทำไมมันอยู่ไกลของ
อืม
ไม่รอด
ลงข้างกะเพราดีกว่า มันมีแต่ปลาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันมีเขาย้ายหนีหมดเลย
รู้เป็นปลาอะไรนะฮะมาลุ้นกันหน่อยครับอ่า อ๋อ ปลาเดิมไหม
ไม่เอาปลาอื่นเลย
เออปลานี้อย่างเดียวเลยอ่ะ ปลาตัวใหญ่แล้วครับตัวนี้ โทษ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 
เอาเลยเลยครับตัวนี้ เรียบร้อยแล้วขึ้นมาได้แล้ว
มาแล้วมาแล้วน้องก็มาแล้วสวิงมาแล้วแป๊บนึงพี่กำลังใหญ่เลยเหรอ
อ่าเรียบร้อยครับ
เออถ้ามันมีอะไรเยอะๆยังพอ
โอ้โหตัวเบิ่มเลยวันนี้
อย่างเงี้ยไม่หลอกตาแล้ว
นี่
ของจริงว่ะโอ้ยมีมีเครื่องไหนเว้ย
เนี่ยมันมีแต่มันมันกินแล้วมันก็กินบ้าง
เหยื่ออะไรอ่ะ
แต่แปลกมัน
เหยื่อปลาหมึกเนี่ย อ๋อปลาทู
เนี่ยมันต้องไซส์นี้เนี่ย
ติดตาเดียวเลย
นี่โลสองโลโลโลสองร้อยนะ เฮ้ยมันกินน้ำเช้าว่ะเฮ้ยปกติกินกลางคืน
ใช่มันกินแปลกอะกลางคืนมันไม่กินเลย
สักสองโลได้ โอเคเอาเก็บเลย
นี่แหละ
เออ
มันได้แน่นอน
เราเอามันน่ะเราไม่สนใจแรงนั้นเอามันไว้ก่อน
เฮ้ยตัวใหญ่อยู่นะ
เฮ้ยตัว
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ครับ
เอาเว้ย
เอาแล้วเว้ยเอา
มีลุ้นเว้ยมีลุ้นเว้ย
มีลุ้นมีลุ้นครับ
ก็บอกแล้วไงเนี่ยเนี่ยโอ้โหใครมีขนมปังเกี่ยวนี่ใช้ได้เลย
เฮ้ยที่หลุดแล้วเหรอ
เฮ้ยยังไม่หลุดไม่หลุด
โอ้
ตัวเดิม
ตัวใหญ่นะเนี่ย
ตัวใหญ่นะฮะตัวเนี้ยโอ้โห
เต็มปากเลย
อืม
เออไม่เยอะเลยเกี่ยว
มือพี่
มืออย่างเดียวเฮ้ยตัวใหญ่นะเนี่ยใช่ได้ได้ได้
เนี่ยอันเนี้ยครบสิบห้าตัวละ ปลาข้างกะเพราอ่ะ
ใช่เขาจะลงกับปลานี่จริง
อย่างน้อยเราได้อาหารเที่ยงแล้ววันนี้
อ่าโอเคครับ
เราต้องสู้ต่อไป
ไข่แตกนะครับอ่าวันนี้ได้ปลา
เฮ้ยไม่เป็นปัญหาครับผมนับเป็นหางหมดครับผมไม่สนใจเออผมนับเป็นหาง
โอ้
มาไข่แตกเป็นหมันนะผมเป็นหมันนานแล้ว
อันนี้สากนะ
ไม่ครับไอ้ซี
ซี
โอ้โอเคนะฮะมัน
ถูก
ตัวที่ปลาเค็มแขวนอยู่หน้า
เหรอโอเคนะฮะวันนี้ได้ปลาอินทรีนะฮะหนึ่งตัวครับโอ้ นี่แค่ไก่ใช่ไหมโอเคสุดยอดยอดรอบครับ
พี่น้องต้องศรัทธา
มาครับอีกตัวนะครับโอ้
เลือดเราเลือดสาดมาดิ
นักรบย่อมมีบาดแผล
เนี่ยเปิดเบรกอ่อนหลอกปะเนี่ย
ผมสายหวานครับ
โอเค
นู่นนู่นเอาปลาซินซีนู่นเอาไป
เอาแล้วเอาผมก็อุตส่าห์ถ่ายไปครับนะฮะ
โล่งแล้วพี่ได้ตัวนึงผมโล่งแล้วใหญ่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 สามแน่
อ่า
สามสาม
โอ้โห
ใหญ่อยู่นะพี่ใจเย็นใจเย็น
อ่า
บอกแล้วผมสายหวานผมไม่รีบมาแล้วเร็ว
โอ้โห
สองโลกว่า
ตักนะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บแป๊บใจเย็น
ของจริงว่ะ
โอ้โห
พี่เอา
อยู่ปลอมเลยฮะ
อย่าปลอมครับเอ๊
โอ้ย
ผมบอกแล้วต้องมีศรัทธา
พี่ผมไม่ได้แช่งพี่เลยนะ
เมื่อกี้หลุดเลยไม่งั้นสี่ตัวแล้ว
ทุกอย่างใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ป่ะ
ปลาใส่ เดี๋ยววางเดี๋ยวลื่น
อ๋อเดี๋ยวลื่นใช่ไหม
เขาตีแล้วตายไม่โดนเลย
อ๋อ
พอเลิกปุ๊บได้ปั๊บเลยเออพอหมด
ในขณะที่เราตกปลานะครับเราจะเห็นฝูงปลาหูช้างนะครับแหวกว่ายมาเป็นร้อยเป็นพันตัวเลยนะครับ อยู่ใกล้ๆเรือของเรานี่เองนะครับเนี่ยมองเห็นเป็นฝูงอยู่นะครับเนี่ย มันจะแหวกว่ายเอาหลังโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำนะครับ นี่เป็นเป็นพันตัวได้มั้งเนี่ยเป็นฝูงเลย ฝูงใหญ่โอ้โห เหมือนมันได้กินอะไรกับที่เราโยนไปป่ะ
กินแต่ขนมปัง
เหรอ ไม่มันเยอะจัง ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ
ได้ปลานะฮะแต่ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะฮะ
ยัง
อาจจะเป็นปลาต้องโกก็ได้อ่า วันนี้ได้กี่ตัวครับเบาเค็ม
ประมาณยี่สิบตัว
ยี่สิบตัวนะฮะโอเคหมานไม่หมาน
ปลาเล็ก
แหม
ตั้งแต่เมื่อวานนี้
รักใครก็รักให้สุด
ๆอันนี้เนี่ยได้วันนี้ได้ปลาหลายตัวเลยฮะก็ โดยพลังศรัทธา
ศรัทธาครับ
ในสมุนไพรฮะ ตอนนี้ก็กำลังจะกลับกันนะครับเรือกำลังแล่น บ่าวเคกับ น้าบ่าวเพชรกำลัง เก็บเบ็ดนะครับ กำลังจะเดินทางกลับ ร้อนมากเลยตอนอากาศ ขณะนี้เวลา สิบสองนาฬิกา